สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็
อีกวัน
เกือบถึงแล้วครับเกือบถึงแล้วครับ
การเดินทางนะคะ วันนี้ที่บ้านเกิ้งนะคะนี่
เป็นครั้งแรกนะครับที่ไม่ค่อยหลงทางนะครับ
วันนี้ไม่ลงทางนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเคยมาแล้ว
<laughs> เรามาก่อนเข้าพรรษาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
รอบหนึ่งเราเคยมาแล้ว แต่รอบก่อนเราหลงนะคะ
ครับแต่ว่าวันนี้เราเป็นผู้นำนะครับ
วันนี้เราผู้นำเราน่าจะมา
ตัวแรกเลยครับเชือกแรกครับวันนี้คันแรกนะครับ
คันแรกนะคะวันนี้
ติดไฟแดงอยู่นะครับตอนนี้
ติดไฟแดงอยู่นะคะวันนี้
ลุกมาตั้งแต่ตีเท่าไหร่ตี 3ตี 4นะครับ
ตี 4ค่ะตี 4
แต่ลุกมา อาบน้ำ
ตี 3 กว่า
ตั้งแต่ตี 3กว่านะครับ
ดูนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
หมูแพนมาด้วยนะคะ วันนี้ดูข้าวโครงเรานะคะดูสิ
วันนี้ พาหมูตัวที่2มาด้วยนะครับ
วันนี้ขาดหมูไหนคะ
ขาดหมูเบลนนะครับ
หมูแลนไม่รู้นะคะว่าพี่แพนมาด้วย
โอ้ไม่ไหวเลยนะครับวันนี้ หมูเบลนโดนต้มนะครับ
หมูแบรนด์ อยากมาแต่ว่าไม่ได้มานะคะ
เพราะว่าช้างเยอะนะครับวันนี้นะครับ
ช้างเยอะก็แล้วก็ช่วงนี้พายุเข้าด้วยนะคะ ก็เลย กลัวจะยุ่งยากลำบาก นั่นนะคะบ้านเกิ้งแล้วนะคะน่ะ เดี๋ยวเราไปรอที่วัดเลยนะคะเราจะ ถ่ายให้ดูว่ามีเชือกไหนมาบ้างนะคะ วันนี้
เต็งหนึ่งครับเต็งหนึ่ง
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาอีกหลายอยู่ เดี๋ยวมาหลายขั้นอยู่
แม่เต็มเลย
ไปแค่นี้เต้ไหม
ให้จอดรถเลยก็ โอ้ งานน่าจะใหญ่โตพอสมควรนะคะดูสิคะ บริเวณงาน
กันแล้ว
หมุนล้อกันนะคะ โอ้ นี่พ่อมหาก็มาแล้วนะคะหนูตามกันมาติดๆนะคะ โอ้ดูอาหารกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาดูนะคะครอบครัว เอาไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูเครื่องเส้นก่อนนะคะว่า ขาดอะไรนะคะ ครบอยู่วะนี่มีกับเขาวกับน้ำอยู่
บ่เพราะว่าหมูทีเดียวข่อยเอาเข้าชุดเดียวและเราซิพวกนี้เฮ็ดถือบ่จังซี่ไหมค่ะถ้าว่าหัวหมูอันเดียวก็จังซี่ค่อย
จ้าจ้า จ้าจ้าถึก แมนแมน แมน ถึกก็จะถึกแล้ว
นั่นน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันรอตั้งแต่ว่าเจ้าว่าสิมาโมงหนึงข่อยจัดตั้งแต่ 6 โมง
โอ้ยหนู หันกลับขึ้นเดี๋ยวค่อยกลับเอง
โอ้
จ้าค่อยกลับเองเจ้ากลับไปทางไหนกันแหละแต่เจ้า
บ่เป็นหยังไปตามไว้ซื่อ
ตั้งไว้ให้เบิ่งว่ามันขาด
ทำไมเบิ่ง
ว่าถ้าแม่ว่ามันนั่นนี่ก็เลย
ครบครบครบอยู่จ้ะ
ฮะ จ้า
เดี๋ยวเราไปดูนะนี่ดูกัน การต้อนรับโอ้โหดูช้างเรา อิ่มแน่นอนนะคะมีทุกอย่างนะคะ ทั้งกล้วย ทั้งข้าวโพด มาเดี๋ยวเรารอดูนะว่าคัน ต่อไปจะมากันกี่คันนะคะ นี่พี่ขวัญกับพ่อมหาก็ลงรถนะ รับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์ก่อนเพื่อนแล้วนะคะ
ไม่ได้กินครับ
โอ้
ให้กินอย่างเดียว
ให้กินนะครับเตรียมไปที่หลังนะครับหนุนพี่ขวัญจองพื้นที่แล้วนะคะ
กลับไปถึงบ้านจะเพิ่งเปิดบอกมันนะครับ
เลือกอะไรนะครับดูเขากินข้าวโพดก่อนเลยนะ เฮ้ยสองแฝดนี่เอาไว้ให้คนอื่นเขากินด้วยนะนี่
ฮะ
เอาเรื่องฮะ โอ้ข้าวโพดแบบปอกก็มีนะอ้อยแบบ
นี่โอ้โห
ตัดเป็นท่อนก็มีนะคะ
2 วันนะครับ คิดว่า เล็กคิดว่าพอไหมครับอาหาร
พอครับเบาหวานเยอะขึ้นแล้วครับ
ฮะ พอแล้วครับ
พอครับ
2 วันแค่นี้นะ
ครับ
โอ้ไม่พอแล้วครับ บางเจ้าก็กินเยอะ
วันนี้มันไม่อยู่ท้อง
แค่วันนี้ก็หมดแล้วครับแต่มาถึง10 เชือกพร้อมกัน
ไปหาปากกล้วยเดี๋ยวไปใส่เอาใส่
วันเมืองวันนี้กินเยอะไม่ได้ครับเบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้นขวัญเมืองหรือควานคะ
เดี๋ยวเรามารอติดตามนะครับ คู่แฝดอะไรนะคู่แฝดอะไรนะครับที่เรียกว่านะครับ
ทองหยิบ
ไหนครับ
นี่ครับ
ทองหยิบทองหยอดครับ
โอ้ยทองหยิบไปทองหยอดแล้ว
ทองหยิบทองหยอดนะคะ
ครับผม พี่กับน้องครับทองหยิบในทองหยิบกับทองหยอดครับ
นี่เป็นคู่แฝดไปแล้วครับทองหยิบกับทองหยอดของพี่เล็กนะครับ
เดี๋ยวเรารอโอ้นนอาทิตย์น้อยจนเราจะโบกกันจนเนอะตัว
รอโอเล่ครับโอ
คือแล้ว
บอก
มาแล้ว
เล่ตะเลิดครับ
โอเล่มาแล้วนะคะ
นี่หมดเลย ผมที่อันนี้อะไรครับ
ข้าวโพดหรืออะไรก็ไม่รู้
ต้นกล้วยครับนี่
อ๋อต้นกล้วย
โอ้ต้นกล้วยทำไมใส่ถุงอย่างนั้น
ก็
โอ้
เขาตัดมาให้วะ
เขาตัดมา
ใครอะไรเขาก็มาช่วยกันเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวรอดู
ช่วยกันแต่ยังมาไม่หมด
แล้วฮะ
ยังทยอยมาเรื่อยๆ
โอ้ตอนนี้โอเล่มาแล้วนะคะ
ครับรถแรงตะเลิดครับ
เขาตะเลิศบ่เมื่อกี้ เดี๋ยวเรารอดูโอเล่ลงมานะคะ ตอนนี้ ทองแฝดเราก็กินอย่างเด็ดอร่อยนะคะ ไหนคุณบอกว่าแฝดตรงไหนคะ
ดูที่หางนะครับทองหยิบกับทองหยอดนะครับ
เหมือนกันตรงไหนนะครับ
นี่เอ้าไอ้ทองหยิบกับทองหยอดมานี่
ไม่อยากให้ดูครับไม่อยากให้ดู
นี่ครับดูหางครับ
<laughs> นี่หางทองไหนอันนี้
ฮะ
ทองขวัญ
อันนี้ทองหยิบ
ทองหยิบ
นี่ทองหยอดนี่ ไหน
โอ้พวกนี้ห่วงหางนะครับ
ดูฮะ แต่ห่วงเพราะว่าเอาไว้ดึงเองนะครับ
เหมือนกันที่หางนะคะ
ลักษณะงาก็เหมือนกันนะครับ
ลักษณะงานก็คล้ายกัน
แต่ทองหยิบกับแต่ทองหยอดจะขึ้นแล้วนะครับเหลือทองหยิบยังไม่ขึ้น
ควานก็
เอาจอยมาแล้วเดี๋ยว เปิดช่อง เราช่องลอย
แล้วโอเล่เรายังไม่มานะคะตอนนี้
ยาม
โอเล่ลงหรือยังนะคะ
ที่เราก็เดินทางมาถึง จุดหมายปลายทางแล้วครับ
โอเล่รถจอดที่นู่นนะคะ
โอ้ทำเหมือนสายยันเล็กดู
ไม่ต้องรักมากแต่ขอให้รักนาน
นี่ครับ
เอาอีกแล้วนะครับสัมภาษณ์กัน
ๆช่องพลายแซมสันก่อนเมื่อนะครับ
อีกหลายๆเชือกยังมาไม่ถึงนะคะตอนนี้
เอาแรงแน่ครับ ออกมาทีหลังเราแต่ถึงก่อนครับรถเราทั้งเก่าทั้งเก๋ครับ แย่ก็แย่เหยียบหลังกระปอมเรา
โอ้นี่ไม่หลงทางก็เลย
ของสองครับยกไม่ออกครับ
วันนี้มาไม่หลงทางครับ จำได้
อ๋อรู้แล้วใช่ไหมครับ
นำทางมาเลยครับวันนี้ครับ
นี่คือ พี่เล็กให้ฉายาใหม่แล้วครับคือ
ไอ้ทองหยด
ทองหยอด
ไอ้ทองหยิบ
ทองหยิบทองหยด
ทองหยิบครับทองหยิบกับทองหยอดเป็นคู่แฝดกันแล้วครับ
ครับทองหยิบกับทองหยดครับ ครับผม
ก็ไปด้วยกันบ่อย
อุ้ยนี่ กล้วยหอมกล้วยหอม
นี่ครับ เดินทางมาถึง
โอ้ยคิดถึงน้องวาวาเราที่บ้านเลยนะคะนี่กล้วยเยอะๆนะคะ
ที่บริเวณงานเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้โอเล่ดงครับโอเล่ดงมาแล้วโอเล่ดง
โอ้
โอ้นี่
มาแล้วนะครับโอเล่มาแล้ว
บ้านนี้โอเล่มาแล้วครับโอเล่สงสัยบ้านน้ำท่วมแต่ไม่มีน้ำอาบให้ช้างนะครับดูครับ
อะไรนะครับ
เลอะมาทั้ง
บ้านน้ำท่วมไม่มีน้ำอาบ
ก็ใช่ครับบ้านคุณน้ำท่วมแต่คุณไม่มีน้ำอาบไง
เอาเต็มที่เลยนะครับโอเล่ครับ
ดูครับ ช้างของคุณมีแต่ดินมีแต่อะไรเลยไม่ดูของบ้านชาวบ้านชาวเมืองเราครับ
เอาเขา
สะอาดสะอ้านครับ
เฮ อะไร เขาเฮอะไร
เขาแห่กฐิน
แห่กฐินสิครับโอ้ยโอ้ ไม่แห่
มาถึงงานแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเขาแห่อะไรนะครับ
ถึงบ้านงานแล้ว
โอเล่ของเรา
เอ้ยบริษัทครับแบบบริษัทหน่อย ตะเกียงกันเนาะ
จองโกโด
ตัวห้าไร่
ตู้เจียงโกลตู้ ก็บริษัทเราได้ฮะเนี่ย
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งสาวนะคะวันนี้มาด้วยนะคะแอบอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าสาว หนึ่งเดียวที่มาถึงตอนนี้คือเชือกไหนนะคะ
ของเราครับ
แอบอำพรางตัวอยู่นะคะตอนนี้
นี่เป็นเครื่องเส้นยา
นู่นนะคะ แม่น้องเลิศรักนะคะ ซุ่มกินอยู่นะคะไม่ให้ใครเห็นนะคะ ถ้าไม่สังเกตจริงๆมองไม่เห็นนะคะนุ่น อ้าวมาแล้วนะคะ ออกมาจากหลืบแล้ว ตัวแดงนะครับบ่ได้อาบน้ำบ่คือแดงมากสิ
การเช็ดเลยครับ
โอ้น่าจะไปกินกับหนุ่มๆแล้วนะคะตอนนี้ กินรอนะคะ อีก ทีมยังมาไม่ครบนะคะ ตอนนี้มาถึง4เชือกแล้วนะคะ เหลืออีก6เชือกนะคะ เหลือซุ้มบ้าน20หลังนะคะพ่อใหญ่ศรีทับไทยพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ พลายแก้วนะคะ แล้วก็วันนี้น่าจะมีสาวพังน้ำผึ้งมาด้วยนะคะ แล้วก็พลายทองเงินพลาย ชุมพลนะคะ วันนี้ แต่พ่อพลายหนุ่มเสกไม่ได้มางานนี้ด้วยนะคะ ไปอีก ที่หนึ่งนะคะหนุ่มเสกติดงานที่อื่นนะคะ
จ้าให้แล้วให้ ไปเฮ็ดพิธีแล้วก่อนค่ะ ให้หมู่พวกเพิ่นมาเบิดก่อนให้ได้เสร็จแล้วก่อน
นี่ยัง
เพิ่นว่าไปกินนั่นกินข้าวไปกินโรงทานเด้อก็เลยว่าคือสิบ่ได้กินดอกอะต่อแถวยาว
เอ๊ะ
เมื่อกี้ผมไปถึงอุดรนะฮะ ผมออกมาตั้งแต่เมื่อวาน
บ่นั้นเคยเป็นหม่องใดหนูเห็นแต่เขาเข้าแถวญาติกัน
โอ้ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ
ถ้
โอเล่ก็มากินอย่างอร่อย
เต็นท์รถเขาเรียกขายตามสภาพ เต็นท์รถขายตามสภาพไม่ต้องล้าง
มา ฟังไฟโอเล่เมานะ
ถ้าล้างเขาบอกว่ายก
<laughs>
เล็กเจอ ตะกอยโอเล่เข้าไปพูดไม่ออกเลยครับยืน
อ๋อเก็บตัวครับ
หน้าตม ต้มดิ
คิดไม่ออกครับ
คิดไม่ออก
ใช่ครับปล่อยเขาครับ
ปล่อยกระโมไปตามสบายครับตามสไตล์ครับ
เอาที่ใบใจนะครับ
อ้าว
ว่าไงครับ
ฝากคลิปนี้หน่อยค่ะ
ครับฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับ1ไลค์1กำลังใจครับให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ